มาแล้ว ได้เวลาแล้วฮะ เวลาประกอบ JR นะครับผม ทำการ ล้างเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เรา ดูนะ ขัดลื่นนะ เท่าที่ได้ มีการเปิด เอาไว้ขัดลื่นนะ เท่าที่ได้ เสื้ออยู่นู่น อันนี้ เริ่มทยอยประกอบแล้วฮะ JR ถ้าไม่เริ่มก็ต้องกองกันอยู่แบบนี้นะฮะ หน้าร้านก็มีรถนิดหน่อย นี่ต่อไปแล้วหลังร้าน ก็เดี๋ยวมา รอดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน หรืออะไรไงเดี๋ยวค่อยมาดู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ เปิดร้านนะ ช่วงนี้ก็ กำลังทำ หลังร้านแล้วก็ เก็บรายละเอียดนะรถที่ค้างๆอยู่ที่อยู่หลังร้าน ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดหน้าร้านอันนี้เพิ่งจะเปิด แล้วก็ เรามาประกอบ JR กัน เดี๋ยว มาดู ขั้นตอนต่อไป อันนี้เราก็ ใส่เกียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะประกบฝานะครับ มีทากาวนิดนึง คือตอนถอดผมไม่ได้ถอดเนี่ย ใช้ คิดว่าน่าจะเป็นนะก็เราไปดูจาก YouTube ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ส่วนใน อันนี้จะ ห้องเผาไหม้นะ ของ2จังหวะแล้วก็4จังหวะนี้จะแยกกัน ถ้า4จังหวะนี่คือมันจะ ใช้ร่วมกันหมดเลย แต่2จังหวะนะครับจะแยกกันนะครับ ห้องเผาไหม้ ข้อเหวี่ยงนะครับ ชุดนี้ กับชุดนี้ แยกออกจากกันนะ แยกออกจากกัน ก็มีการ เปิดนิดหน่อย นะ มีการล้วง แล้วก็ขัดลื่นนิดนึง นี่เป็น เสื้อนะมีการ ยังไม่เรียบร้อย นะครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าที่ควร ครับเนี่ยเสื้อก็ไปยิงสายมา ไอเสียนะ ก็ไม่ได้ ก็เปิดไปตามความรู้สึกนะ <laughs> ค่อยๆเปิดไปครับ ก็ดูจาก YouTube นะฮะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะมีเสื้อสำรองอีกลูกนึง นะ จะได้รู้นะลิมิต อันนี้อาจารย์เน่งเปิดเอาไว้นะผมก็ มาเก็บรายละเอียดนะฮะทีหลังก็ มีเขาวาดไว้ว่าจะให้เปิดใหญ่ขนาดนี้ เปิดขนาดนี้นี่ลูกแกมมาอะไรนะฮะ ถ้าลูกแกมมานี่ต้องตัดนี้ออกเลยฮะแล้วก็เชื่อมพอกสองข้าง ทีละนิดทีละหน่อยครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือ ไม่ค่อยได้ เล่น2จังหวะเลยไม่มีตัวที่ว่าเปิด ไอเสียตัว90องศา45องศานี้ไม่มีนะ ก็เลย ลำบากนิดนึง นะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน อันนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดี